แล้วเป็นมายังไงอาจารย์มาเป็นผอ.ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางซึ่งที่เนี่ยก็คือดูแลในส่วนของเด็กพิการ
อ๋อ คนพิการหรือเด็กพิการเนี่ยเขาไม่ต้องการพิการนะ
ค่ะ
แต่มันมาเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เราคนปกติเนี่ยเราจะทำยังไง ถึงจะช่วยเขาให้เขาใช้ชีวิตเท่าเทียมกับคนปกติ หรือใกล้เคียงให้มากที่สุด ให้โอกาสเขา นางฟ้าเทวดาดวงน้อยของผมนี่คือสิ่งที่ผมยึดในใจเราต้องส่งให้เขาถึงฝัน ให้เขาได้มีชีวิตที่มีความสุขมีความสบาย ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระผู้ปกครอง คำนี้แหละที่ผมใช้ในการทำงาน